ครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆสายล่าทุกท่านเลยนะครับวันนี้ทางแอดมินนะครับจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับผม ส่วนลดนะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ สำหรับ ชุดที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับจะเป็นตัว S1 นะครับแล้วก็ S6 นะครับเป็นเซตของตัว Red Dot นะครับผม ราคาตัวนี้นะครับปกติขายอยู่ที่ 1,790 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ตัว S6 นะครับถ้าเป็นเซต dot นะครับไม่เอาชุดยิงปลาอยู่ที่ 2,490 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับลูกค้านะครับผมที่อยากได้ส่วนลดนะครับ ที่อยากจะสั่งซื้อนะครับแล้วก็รับส่วนลดไปนะครับกดติดตามช่องนะครับผมกติกานะครับคือกดติดตามช่องนะครับ กดแชร์นะครับผม กดแชร์คลิปนี้ไปนะครับแล้วก็แคปหน้าจอหลักฐานนะครับผมแคปหลักฐานติดตามช่องนะครับ ได้ส่วนลดนะครับผมจะลดให้ชุดละ 100 บาทนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าสั่งซื้อนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องนะครับผมกดแชร์ลดให้ 100 เป็นชุด 1 ชุดอยู่ที่ 1,690 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนั้นอยู่ที่ 2,390 บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับจะสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับ ID Line นะครับผมแอดไลน์นะครับ แล้วก็แคปหลักฐานว่าติดตามช่องแล้วนะครับ กดแชร์แล้วนะครับ แล้วก็รับสด ลูกค้าก็ได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ 100 บาทนะครับผมสินค้า มีพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้รีบหน่อยนะครับจำกัดสิทธิ์ประมาณ 20 ท่านแรกเท่านั้นนะครับผมจัดโปรโมชั่นมีมาไม่เยอะนะครับ รีบลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อแล้วก็อยากรับส่วนลดเลยนะครับ ก็สามารถทำตามกติกาคือติดตามช่องนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอสวัสดีครับผม